สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคน สวัสดีครับ FC บ่าวกวาง ชาแนล ทุกๆท่านนะครับ วันนี้บ่าวกวางก็ มีภารกิจพี่น้องครับผม เอาข้าวไปสีพี่น้อง เอาข้าวเปลือกไปสีเป็นข้าวสารครับ ไปกับผู้เฒ่าครับ ไปกับคุณตาคุณยายครับพี่น้อง คุณตาเป็นโชเฟอร์เองครับพี่น้องครับผม ซึ่งรถคันนี้ค่อนข้างจะอายุหลายขับยากมากๆพี่น้อง บ่าวกวางก็เลยบ่ได้ขับ ก็เลยเป็น ผู้โดยสารไปกับคุณตาเรา เป็นไงก็ไปเบิ่งพิกัด โรงสีข้าวเลยพี่น้องครับ ที่สีข้าวนะ เพราะว่ามันห่างจากตัวเมืองเกือบๆ 20 กิโลพี่น้อง ตอนนี้ก็ใส่ บรรทุก ข้าวเปลือกมาประมาณ 12-13 กระสอบพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้ขับขี่ออกมาจากบ้านแล้วครับพี่น้องครับผม ขึ้นมาจากถนนมิตรภาพ นี่บ่าวกวางจะถ่ายทำให้เบิ่งครับ นี่อยู่บริเวณด้านข้างที่บ่าวกวางสาดกล้องเบิ่งนี่ก็เป็น โรงเรียนตำรวจ ภูธรภาค 4 เด้อพี่น้อง เลยก็มาสำหรับเขาเรียกว่าที่ สำหรับฝึก ตำรวจตำรวจน้อยตำรวจใหม่นะพี่น้อง กว่าจะฮอดก็ได้เดินทางขี่รถไป ตามเส้นทางพี่น้อง ทางที่จุดหมายก็คือ บ้านโคกสีพี่น้องบ้านโคกสีโคกเปี้ย บ่าวกวางก็ บ่ได้ไปโดนเลยพี่น้องบ้านในหมู่บ้านนี่ ส่วนใหญ่ก็เป็นทางผ่านซื่อก็บ่ได้แวะเข้าไปนะครับ พอดีว่าโรงสีเพิ่นใหญ่นะพี่น้องครับผมโรงสีข้าวเปลือกเพิ่นเป็นโรงสีใหม่นะครับ เวลา เราเอาข้าวเปลือกไปสีออกมานี่เม็ดข้าวนี่จะสวยครับผมจะบ่ค่อยมีเม็ดข้าวหักจะบ่ค่อยมี เม็ดหินเม็ดหยังล่ะพี่น้องครับผม สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ มีข้าว เปลือกพี่น้องครับผมที่ว่าไปสีนะพี่น้องเอาไปสีข้าวคนอีสานเขาเอิ้นว่าไปสีข้าวหรือว่า ไปสีข้าว จากข้าวเปลือกมาเป็นข้าวสารก่อนนำมาประกอบอาหารนะพี่น้อง นี่ก็เลี้ยวซ้ายพี่น้องครับ เลี้ยวซ้ายเข้าอีกหมู่บ้านหนึ่ง เป็นหมู่บ้าน อิหยังล่ะพี่น้องหมู่บ้าน โนนม่วงนะครับทางแพร่เข้ามาเป็นทางผ่านนะครับตามจริงมันกลับไปได้หลายทางอยู่เพื่อนๆหรือว่าจะขี่ตรงไปทางมิตรภาพ เลื่อไปจักหน่อยหนึ่งก็ได้ครับผมออกไปทางเลี่ยงเมือง ของอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะพี่น้องแต่ว่าถ้ามาทางนี้ก็คือมันจะ เขาเอิ้นว่าแบบเฮ็ดให้ย่นระยะทางในการแล่นประมาณพี่น้อง ผู้เฒ่าเพิ่นก็สิ ชำนาญทางด้านนี้มากกว่านะครับผม ปกติบ่าวกวางก็จะไปอีกเส้นหนึ่งนะครับ ตอนนี้กำลังขับขี่มาพี่น้อง ขับขี่ไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับผมนี่บ่าวกวางได้ทำการตัดเสียงพากย์ขึ้นใหม่เด้อเพื่อนๆทุกท่าน ก็บ่อยากเอาเสียงในไมค์นะครับผมเพราะเสียงในไมค์บางเทื่อมันได้ยินเสียงของรถลาแล่นบัดนี้ คุณตาเลาเปิดประตูแล่นนะพี่น้องเปิดไอ้กระจกรถกระจกลงนะครับเสียงมันจะเสียงดังหน่อยหนึ่ง ระหว่างทางก็ชมวิวข้างทางไปสองข้างทางนี่พี่น้อง แล่นง่ายดีอยู่ครับมื้อนี้ รถก็บ่ค่อยมีเป็นวันเสาร์เนาะ รถลาจักหน่อยก็สิฮอดแล้วพี่น้อง โรงสีข้าวนี่ก่อนหน้านี้ก็ไป เอาข้าวเปลือกไปสีข้าวอีกโรงสีหนึ่งเลยพี่น้อง ซึ่งเม็ดข้าวมันเป็นโรงสีเก่านะครับผมเป็นโรงสีเก่า แล้วเวลาสีมานี่เม็ดข้าวก็หักแล้วเม็ดข้าวบ่ค่อยสวยแล้วก็ มีหินหลายพี่น้องแล้วก็ หินของอั่น จากไอ้เครื่องสำหรับปอกเปลือกเม็ดข้าวพี่น้องโรงสีข้าวนะหรือว่าจะเป็นเม็ดหญ้าเวลาเพิ่นร่อนออกมามันจะบ่ค่อยละเอียดปานใดนะครับว่าเป็นโรงสีเก่านะพี่น้องเนาะมันบ่คือโรงสีใหม่นะ หม้องที่จะไปคือเป็นโรงสีใหม่นะครับผมไปสีมาได้ประมาณ 2-3 เที่ยวแล้วผู้เฒ่าเพิ่นว่าเม็ดงาม แต่ว่าก็สิไกลจากกว่าหม้องเก่าอยู่หน่อยหนึ่งอยู่พี่น้อง มันได้อ้อมไปนะครับ เดี๋ยวจักหน่อยหนึ่งบ่าวกวางก็สิ ผู้เฒ่าเพิ่นก็สิเลี้ยวขวาเด้พี่น้องนี่ แว่เข้าไปทางเลี้ยวขวาไปทางบ้านโคกเปียโคกสีนะครับเป็นสองหมู่บ้านติดกัน ขอบคุณหลายๆทุกการรับชมเด้อขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับเพื่อนๆทุกๆคน มีอิหยังให้เบิ่งหลายๆอย่างเนาะพี่น้อง รถก็แล่นง่ายอยู่พี่น้อง นี่ข้างทางนี่ครับผมคุณยาย <laughs> คือกันกับบ่าวกวางบ่พี่น้องอันนี้คุณตา เก่งเด้พี่น้องครับผมเลาขับรถ70กว่าปีแล้ว <laughs> รถ อิหยังล่ะ ไอ้อีแดงเลาอะพี่น้อง กระบะ30กว่าปีพี่น้องรถกระบะคันนี้ แต่ว่าเครื่องก็ยังแรงอยู่ครับเอาไว้ใช้สอยเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราขี่รถไปไร่ไปนาประมาณนี้นะครับ เส้นทางนี้ก็เป็นทาง ยางมะตอยเลยพี่น้องครับบ่แม่นทาง คอนกรีตนะครับก็มีหลุมหน่อยหนึ่งครับผมเป็นทางยางมะตอยเนาะเที่ยรถดินก็แล่นหลายๆเลยพี่น้องรถขนดินรถหยังซี้นะครับ ใกล้สิฮอดหม้องเลี้ยวแล้วพี่น้อง นี่เลี้ยวขวาพี่น้องเลี้ยวขวาครับผมนี่ก็ฮอดแล้วเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นบ้าน โคกเปี้ยพี่น้องเป็นหมู่บ้านโคกเปี้ยเข้าไป แต่ว่าโรงหม้องสีข้าวอยู่โคกสีเด้อครับมันสิติดกันเป็นสองหมู่บ้านติดกันใกล้ๆกันนะพี่น้อง ห่างกันบ่พอโลดอกครับ เพราะว่าเป็นหมู่บ้านใหญ่อยู่พี่น้องเนี่ย ขอบคุณหลายๆเด้อครับ ขอบคุณทุกๆการรับชมนะครับ นี่ก็มาฮอดแล้วพี่น้องตัดมาบัดนี้ฮอดแล้วพี่น้องฮอดหม้องโรงสี <laughs> สีข้าวเปียกเลยบัดทีนี้ พู้นน่ะบักใหญ่เลยพี่น้องครับผมนี่ น่าจะเปิดมาได้สักระยะหนึ่งแล้วครับน่าจะเปิดมาได้ประมาณ บ่ต่ำกว่า 4-5 ปีแล้วครับ3 ปี 4 ปีเพราะว่าก็ยังใหม่ๆอยู่พี่น้อง หลังคาหลังหยังยังใหม่ๆอยู่ นี่ผู้เฒ่าเพิ่นเอาข้าวเปลือกมาให้ผมเบิ่งเนาะเป็นข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียวนะ ย้านผสมกันนะพี่น้องตอนเอาขึ้นมาเนี่ยบ่รู้ว่าได้หมายเขียนไว้ว่าเป็นสอบได้เป็นข้าวเหนียวสอบได้เป็นข้าวเจ้านะพอดีเอามาสี2สอบเอามาบ่แม่นเอามาสี2สอบเอามาสี2ข้าวนะครับมีข้าวเจ้าพร้อมมีข้าวเหนียวพร้อมนะครับ สิงงหน่อยนึงนะครับ นี่กำลังสี ระหว่างสีบ่าวกวางก็สิพานี่แหละครับสาดกล้องมาเบิ่งขั้นตอนการสีต่างๆพี่น้อง เนี่ยเจ้าหน้าที่เพิ่นกำลัง สีครับคิวแรกเด้อพี่น้องพุ่นน่ะเรียงกันหลายๆเจ้านี่ไม่แม่น6-7เจ้านะครับผมพอดี ผู้เฒ่าเพิ่นมาเนาะระหว่างรอเอาข้าวอันนี้พี่น้องเอ้ยบัดนี้เจ้าของโรงสีข้าวเพิ่นว่าอั่น ใบผักอั่นผักขี้เหล็กนี่เด็ดเอาไปแกงให้เด้อ ทิศเนี่ยเด็ดไปให้ผู้เฒ่าเพิ่นแกงแหน่น่ะบ่าวกวางก็เลยขึ้นเด็ดพี่น้องแต่เบิ่งนะบ่าวกวางจะได้ปีนพร้อมเด้พี่น้อง <laughs> ได้อยู่ประมาณหม้อหนึ่งอยู่พี่น้องเพราะว่าน่ะ อยู่เทิงปลายยอดไม้แฮ่งก็ย้านๆอยู่จักหน่อยนึงพี่น้องย้านตกแต่ว่าง่าเพิ่นเหนียวเติบอยู่ง่า มันกิ่งใหญ่อยู่นะครับ ใบอ่อนเขากำลังเกิด ตามกิ่งเนี่ยใบใดที่มันยาวๆอะเฮาสาซุมกิ่งน้อยๆเนี่ยเอาแบบว่าเว้าถึงเนาะเอามีดมาหรือว่ากรรไกรตัดแต่งหน่อยหนึ่งนะพี่น้องตัดแต่งที่ว่าใบงามๆตัดออกให้มันแบบว่าให้ใบงามๆออกหายไปหมดพี่น้องจักหน่อยมันก็โป่งมาใหม่คือเก่านะครับ อาศัยสมัย หนุ่มๆพี่น้องขึ้นต้นไม้บ่อยนะครับ <laughs> ใช้วิชามารหน่อยหนึ่ง <laughs> หากินยากเด้อพี่น้องผักขี้เหล็ก ส่วนใหญ่ไปหาซื้อตามตลาดนี่ได้แต่ผักอั่นได้แต่ใบแก่ๆพี่น้องเขาเจ้าใบแก่ๆเขาเจ้าเอามาอั่น จั่งใดล่ะครับเด็ดมาใบแก่ใบอ่อนผสมกันนะครับ เราบ่รู้เนาะเขาเจ้าซื้อมาแล้วเขาเจ้าปั้นเขาเจ้าต้มไว้แล้วก็ปั้นเป็นก้อนไว้นะมาจำหน่ายเนี่ยพอขึ้นแล้วบัดนี้ผู้เฒ่าเพิ่นก็เลยมานั่งคัดแยกเอาใบอ่อนเอาแต่ใบอ่อนมันนะพี่น้องระหว่างรอเอาข้าวนะครับ ใกล้จบแล้วล่ะพี่น้องคลิปนี้จั่งใดบ่าวกวางขอบคุณหลายๆเด้อครับผมสำหรับ กำลังใจทุกๆคนนะครับตอนนี้กำลังเก็บหลักกิโลอยู่เพื่อนๆทุกท่าน ก็ยังบ่ถึงเส้นชัยหรอกครับผมค่อยเป็นค่อยไปเนาะ ผู้เฒ่าเพิ่นกำลังพากันเก็บ นี่ละแกงกินแลงเนี่ยพี่น้อง แกงกินธรรมดาแกงใส่ปลาทูแกงใส่ แคบหมูประมาณนี้พี่น้องเนาะส่วนใหญ่ นี่อยู่หม้องด้านหลังนี่บ่าวกวางนี่เป็นหนองน้ำเด้พี่น้องข้างๆโรงสีข้าวเปลือกนะครับเป็นหนองน้ำ มีเป็ดมีห่านพู้นให้เบิ่งพี่น้อง น้ำก็บ่ลึกดอกพี่น้อง ดีเนาะบรรยากาศดีอยู่ครับ น้ำก็ใสๆเด้พี่น้องเป็ดเลี้ยง เป็ดเขาเจ้าก็ บ่ถือว่าหลายปานใดดอกพอดีล่ะครับ เนี่ยพอได้เลี้ยง เพิ่นแนวเพิ่นมีโรงสีเนาะเพิ่นก็มีรำมีหยังเกลี่ยเป็ดเกลี่ยหยังนี่เข้ากันพอดีเป๊ะเลยนะ ขอบพระคุณหลายๆทุกๆการรับชมเด้อสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเอาไว้ คลิปหน้าเดี๋ยวบ่าวกวางจะหา แนวใดมา ฝากพี่ฝากน้องอีกนะครับผมมื้อนี้บ่าวกวางก็ ขอกล่าวคำ